มาพี่น้องตำบักหุ่งนี่คือกำลังผสมน้ำปลาแดกกับผงนัวผงหยังมันเข้ากันนี่นี่ในหมากกระเสกหรือว่าหมากกระถินเนาะทางบ้านก็เอิ้นหมากกระเสกอันนี้ยามเที่ยงพี่น้องตำบักหุ่งยามเที่ยงนี่แหละนี่คนตำแล้วหน้ายุ่งนะช่วงนี้อยากเข้าแล้วอย่าชอแล้วเด็ดละเด็ดแล้วเราตำแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยบ่แซ่บมันดึกเข้าป่าแล้วเราอ่าเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องน้ำลายไหลแล้วช่วงกำลังอยากเข้าแล้ว
ถอกมาออกเสก
นะ
ถอกมาเสกมา
อันนี้มันน้อยเติมอีกนี่ลงเบิดเลยเนาะ
บอกเลย
แบบนี้แหละเออพี่น้องจำจะแซ่บบานตำหมากสีใส่หมากหุ่งมามาพี่น้องมาเวลาแล้วป่านนี้มามานี่น้ำออกมาแล้วพักกับพี่น้องพักกับ
ตกไปเฮ็ด
หืม
เอาน้ำตก
มันมาเห็นแล้วสวยแล้วคือสิแล้วต้มแล้วกินกินกับปิ้งกับตำบักหุ่งเลยนะปิ้งหมูตำบักหุ่งพี่น้องมานะ